ดูก่อนภิกษุภิกษุณี และท่านผู้เจริญทั้งหลาย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครั้งนี้มิได้เป็นเรื่องปกติวิสัย มันคือช่วงเวลาที่น่ายินดีที่สุดสำหรับมวลมนุษย์ มันคือช่วงเวลาที่โลกธาตุนี้จะมีวิญญาณใหม่ เหตุเพราะจะปรากฏท้องฟ้าสีใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และสิ่งนี้จะส่งผลไปยังสรรพชีวิตที่ดำรงอยู่ให้มีความเจริญในธรรม ให้โลกกลายเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ราวกับแดนสุขาวดี มนุษย์จะไม่ต้องเผชิญกับความกลัวและความไม่รู้อีกต่อไป ทุกผู้ทุกนามจะรู้ว่าตนเองเป็นใคร มาจากไหน มาทำหน้าที่อะไร และจะไปที่ไหน โลกจะไร้ความแบ่งแยก และปราศจากความขัดแย้ง เหตุเพราะทุกคนจะรู้ว่า ตนเองมาจากที่เดียวกัน และเป็นสิ่งเดียวกัน แต่กว่าที่ผลลัพธ์นั้นจะปรากฏได้ มนุษย์โลกต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างแสนสาหัส ประดุจแท่งเหล็กที่ถูกเผาจนแดงฉาน ถูกตีด้วยค้อนบนทั่งอย่างหนัก และถูกฝนกระแท่งหินนับหมื่นนับแสนครั้ง ก่อนที่จะกลายเป็นดาบที่สวยงาม และคมกริบ ซึ่งเวลานั้นหากจะให้มนุษย์ทั้งโลกเข้าสู่สภาวะอัศจรรย์ธรรม ในเวลาอันสั้น โพธิสัตว์เพียงคนเดียวไม่อาจจะทำการนี้ได้สำเร็จ โลกต้องการโพธิสัตว์มากกว่าหนึ่ง เพื่อที่จะไปช่วยกันก่อกำเนิดวิญญาณของโลกและมนุษย์ให้ถึงพร้อมสำหรับท้องฟ้าสีใหม่ ดูก่อนภิกษุภิกษุณี และท่านผู้เจริญทั้งหลาย ฉันรู้ดีว่ากว่าที่เธอจะมาถึงวันนี้ กว่าที่เธอจะเป็นอิสระจากเครื่องรัดตึงทั้งปวง เธอต้องผ่านภพชาติมาแล้วมากมายจนนับไม่ถ้วน ฉันรู้ดีว่า เวลานี้จิตวิญญาณของเธอทุกดวง ปรารถนาที่จะกลับสู่มาตุภูมิ ปรารถนาจะกลับสู่อ้อมกอดของบุพการีทางจิตวิญญาณ ที่เขาตั้งตารอให้เธอกลับไปเป็นเนื้อเดียวกับเขา ฉันรู้ดีว่าไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว แต่ด้วยความเมตตาที่เป็นเนื้อแท้ของพวกเธอ ซึ่งรู้อยู่แก่ใจว่ามนุษย์โลกอีกมากมายยังถูกกักขัง อยู่ในกรงอย่างสิ้นหวัง มีเพียงพวกเธอเท่านั้นที่เป็นอิสระ และรู้วิธีการหลุดพ้นจากมันได้ เธอจะเลือกเดินจากไป หรือจะเลือกไปบอกวิธีการหลุดพ้นให้กับพวกเขา ซึ่งถ้าเธอสามารถบอกเรื่องนี้ให้กับคนทั่วทั้งโลก และสามารถทำให้เขาเข้าใจได้พร้อมๆกัน ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ เธอก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปในอนาคต แต่มันก็ยังเป็นไปไม่ได้ ถ้าจะทำได้ ต้องอาศัยเครื่องมือสื่อสารที่ทรงประสิทธิภาพอย่างมาก โดยเครื่องมือประเภทนี้จะปรากฏขึ้นในยุคแห่งความเสื่อมสูงสุด ที่จะมาถึงในอีก สองพันห้าร้อย ปีเท่านั้น ดังนั้นการระดมพลครั้งใหญ่จึงจะเกิดขึ้นณเวลานั้น เหล่าทวยเทพเทวดาจากทั่วทั้งจักรวาล จะมารวมตัวกันเพื่อส่งเสริมให้การนี้สำเร็จ และที่สำคัญที่สุด จะมีเหล่าโพธิสัตว์ที่เคยผ่านประสบการณ์มาอย่างหนัก มีความเข้าใจสัจธรรมอย่างถ่องแท้ จะกลับมารวมตัวกัน เพื่อช่วยกันทำให้มนุษย์ทั้งหมดเจริญในธรรม จนโลกกลายเป็นแดนสุขาวดีในที่สุด และนี่คือวันที่พระแม่ธรณีได้ส่งคำขอร้องต่อพระโพธิสัตว์ทั้งหลายว่า อย่าทิ้งโลกนี้ไป โปรดมาช่วยกันพยุงโลก ไม่ให้แตกสลาย มาช่วยมนุษย์ไม่ให้ตกลงสู่บึงไฟบรรลัยกัลป์ ใต้พื้นพิภพ มาช่วยกันสร้างสรรค์ความงดงามให้เกิดขึ้น เพราะการนี้จำเป็นต้องใช้มนุษย์ที่เป็นมหาโพธิสัตว์ มนุษย์ที่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร มาเป็นผู้ทำ ไม่อาจปล่อยให้คนที่ไม่รู้ มาทำเรื่องนี้ด้วยความไม่รู้อีกต่อไป และนี่คือวันที่ฉันจะร้องขอต่อเธอทั้งหลาย ตามความสมัครใจ เพราะการไปครั้งนี้ เธอจะต้องเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ เธอจะต้องไปมีประสบการณ์อันเลวร้ายมากมาย เพื่อเรียนรู้ทักษะที่จะนำไปใช้ ในช่วงเวลาที่เธอจะต้องไปเจอกัน ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นจะมีความยากลำบากถึงที่สุด เพื่อให้เธอได้เข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง หากเธอต้องเรียนรู้ความเจ็บปวด เธอจะต้องพบกับความเจ็บปวดที่แสนสาหัสเกินกว่าที่มนุษย์สามัญจะเคยได้รับ เธออาจจะต้องเผชิญกับการทำร้ายอย่างรุนแรง เธออาจจะถูกตอกตรึงด้วยเหล็กแหลม เพื่อพิสูจน์ความรักที่มีอยู่ในตัวเธอ แต่ภายใต้ความรู้สึกที่เป็นห้วงลึกที่สุดของหัวใจ เธอจะรู้ดีว่า เธอจะต้องกลับมาเพื่อปลดปล่อยมนุษย์ทุกคนให้เป็นอิสระ เธอจะมาด้วยชีวิตใหม่ที่สง่างาม ในวันที่เหมาะสมที่สุด ถึงแม้ว่าเวลาที่พวกเธอจะได้มาเจอกันนั้น มันจะประจวบกับวันที่ท้องฟ้าเป็นสีหม่น วันเวลาที่เป็นส่วนผสมระหว่างสีดำกับสีขาว เวลาที่วิญญาณของทุกสรรพชีวิต มีแต่ความสับสน มนุษย์จะถูกกองด้วยตะแกรงร่อนแห่งจักรวาลอย่างหนัก การเขย่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อคัดแยกมนุษย์ที่มีจิตใจกว้างขวาง จิตที่คลายความยึดถือ จิตที่เบิกบาน จิตที่มีแต่ความรักความเมตตา หรือเป็นจิตอันประเสริฐ เพราะท้องฟ้าสีใหม่นี้ ต้องการมนุษย์ที่มีคุณสมบัติเหล่านี้เท่านั้น เวลานั้นโลกต้องการมหาบุรุษจำนวนมาก เพื่อไปเป็นผู้มอบแสงสว่างให้กับมนุษย์ เพื่อไปบอกเหตุผลว่า ทำไมมนุษย์ต้องมีจิตใจที่กว้างขวาง ทำไมต้องมีจิตที่ไม่ยึดถือสิ่งใด ทำไมต้องมีจิตที่เบิกบาน ทำไมต้องมีจิตที่เมตตาขั้นสูงสุด ซึ่งเวลานี้เองคือ เวลาที่เหล่ามหาโพธิสัตว์ทั้งหลายจะต้องกลับมารวมตัวกัน พระพุทธเจ้าพูดและหยุดนิ่งไปอีกหลายวินาที ก่อนที่จะพูดต่อว่า ในที่นี้มีใครจะอาสาเดินทางข้ามเวลาไปในอนาคตกาลกับอาชิตะบ้าง โดยเธอจะต้องเกิดและตายอีกอย่างน้อยคนละยี่สิบชาติ พระพุทธเจ้าตั้งคำถาม ก่อนที่ความเงียบจะปกคลุมพื้นที่นั้นอีกครั้ง เวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งสุญญากาศที่ไม่มีใครแสดงความคิดเห็นใดๆ ทุกคนต่างนั่งนิ่งในท่าขัดสมาธิ หลับตาอยู่ในความสงบ สายลมเอื่อยๆ พัดมากระทบใบหน้าของอาชิตะ ผมรู้สึกได้ถึงความคิดคำนึงของเขา ซึ่งขณะนี้คือความคิดคำนึงของผมด้วยเช่นกัน อาชิตะรู้ดีว่า แค่ทุกคนรู้ว่าจะต้องกลับมาเกิดอีก แม้เพียงแค่ชาติเดียว พวกเขาก็ยังรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า เพราะในแต่ละชาตินั้น กินเวลาไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงหนึ่งร้อย ปี และยังไม่รู้ว่า ในช่วงที่จะไปเกิดนั้น จะต้องเจอกับอะไร จะต้องเผชิญกับเงื่อนไขที่ยากลำบาก ตามที่พระพุทธเจ้าบอกมากขนาดไหน ดังนั้นการจะไปเกิดอีกตั้งยี่สิบชาตินั้น มันจึงเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุด อาชิตะรับรู้ถึงความรู้สึกของทุกคน ที่กำลังวนเวียนกลับไปกลับมา ระหว่างความปรารถนาที่จะไปทำงานร่วมกับอาชิตะ หรือจะกลับสู่พระนิพพานดี หากเขาด่วนตัดสินใจอะไรออกไป นั่นหมายถึงดวงจิตของเขา จะต้องดำเนินไปตามที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ ข้าขอตั้งเจตจำนงที่จะไป เสียงเด็กหญิงแรกรุ่นพูดขึ้น ท่ามกลางความเงียบ เธอค่อยๆลุกขึ้นยืน พร้อมกับถือถ้วยดินเผาที่จุดไขขี้ผึ้งไว้ในมือ ผมเห็นเธอแต่ไกล เพราะเธอยืนอยู่ตรงข้ามกับอาชิตะ แต่อยู่เกือบจะแถวสุดท้าย ถึงแม้เธอจะอยู่ไกล แต่ในจิตของผมกลับได้ยินและเห็นภาพของเธอได้อย่างชัดเจน เธอคือเบญจศีลา เด็กหญิงที่มีอดีตชาติเป็นท่านภาวรี เธอเป็นเด็กผิวขาว รูปร่างเล็ก ผมยาว แต่เกล้าเป็นมวยอยู่ด้านบน ขณะนี้เธออายุได้สิบห้าปีแล้ว เธอมาบวชเป็นสามเณรี กับพระพุทธเจ้าตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ ซึ่งตอนนี้ผมรู้ดีว่าเธอคือใคร ข้าขอตั้งเจตจำนงที่จะไปด้วย พระนางมาริกามเหสีของพระปเสนทิโกศล พูดพร้อมกับลุกขึ้นยืนเช่นกัน ข้าจะขอไปเช่นกัน นางวิสาขาผู้ริเริ่มสร้างวัดบุพารามพูด และลุกขึ้นยืนตาม ถ้าอย่างนั้นข้าไปด้วย ข้าไปด้วย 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 นางโกริยะ นางประชาบดี นางภัททลิกา นางนันทา นางปตาจลา นางอุตรา และผู้หญิงที่เป็นทางภิกษุณี และอุบาสิกาทั้งหมดเกือบพันคนพูด และยืนขึ้นพร้อมกัน เนื่องจากรูปแบบการนั่งประชุมครั้งนี้ มีการแยกชายหญิง ไม่ให้พระภิกษุนั่งปนกับสตรีไว้ตั้งแต่แรก ดังนั้นภาพในสายตาของผมขณะนี้ จึงเห็นฝั่งของผู้หญิงทั้งหมดพร้อมใจกันลุกขึ้นยืน เพื่อจะอาสาไปเกิดในโลกอนาคตอย่างชัดเจน ส่วนฝั่งของผู้ชายที่เป็นภิกษุ ผู้เป็นอัครสาวกผู้ติดตามพระพุทธเจ้า และอุบาสิการวมเกือบสามร้อยคน ยังคงนั่งอยู่ในท่าขัดสมาธิตามเดิม และแล้วก็ปรากฏเสียงผู้ชายคนแรก ซึ่งเสียงนั้นสร้างความประหลาดใจให้ทุกคนในที่ประชุมอย่างมาก ฉันจะไปกับเธอ อาชิตะ พระพุทธเจ้าพูดพร้อมกับลุกขึ้นยืน สิ้นเสียงของพระพุทธเจ้า ก็เกิดเสียงดังอื้ออึง ด้วยความรู้สึกพิศวงต่อสิ่งที่ปรากฏ ทุกคนต่างแสดงความคิดเห็นกันจนไม่สามารถจับใจความได้ หลังจากนั้นก็ปรากฏเสียงผู้ชายอีกคนดังชัดเจนจากในความคิดของทุกคน ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้น พระโมคคัลลานะที่มีสถานะเป็นวิญญาณเพียงคนเดียว ในที่ประชุมนี้สื่อสารออกมาด้วยจิต แต่ทุกคนในที่นั้นสามารถรับรู้ได้ ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้น พระกัสสปะพูด และค่อยๆลุกขึ้นยืนหลังจากที่ได้ยินเสียงพระโมคคัลลานะ ดังขึ้นในหัว ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้นด้วยเช่นกัน ข้าขอตั้งเจตจำนงว่าจะไปเกิดในยุคนั้นด้วยเช่นกัน พระสารีบุตร พระนันทะ พระกัจจายนะ พระติสสะ พระราหุล และพระอัครสาวกทุกคน รวมถึงอุบาสกที่เป็นทั้งคนธรรมดา และมหากษัตริย์ที่เป็นชาย ต่างลุกขึ้นยืนพร้อมๆกับพูดเป็นเสียงเดียวกันออกมา ข้าขอตั้งเจตจำนงที่จะไปเกิดในกียุค เพื่อจะช่วยค้ำชู พระศาสนาของพระผู้เป็นพระภาคของพระเจ้า ให้มั่นคงสถาพร เพื่อจะได้เริ่มต้นอารยธรรมแห่งความเมตตา สืบต่อไปในอนาคตการ บัดนี้ ข้ารู้แล้วว่า สหายที่รอข้าอยู่ ในอนาคตนั้นคือใคร ข้ารู้สึกอุ่นใจเหลือเกินที่ได้รู้ว่า เขาเหล่านั้นคือทุกท่าน อาชิตะพูด หลังจากยืนขึ้นเป็นคนสุดท้าย สิ้นเสียงของอาชิตะ ความเงียบก็ปรากฏอีกครั้ง ตอนนี้ผมเห็นภาพเหมือนมองจากระยะไกล มันเป็นภาพของคนจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า คน ที่ยืนล้อมเป็นวงกลมโดยเว้นช่องว่างไว้ตรงกลาง ประกอบกับแสงจากถ้วยเทียนไข ที่อยู่ในมือของทุกคนทำให้ดูเหมือนเป็นดาวดวงเล็กๆแผ่เป็นวงภายใต้พระจันทร์ในคืนบรรเพ็ญที่ลอยอยู่ตรงกลางศีรษะพอดี ช่างเป็นภาพที่งดงาม เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่างที่ผมเห็นแล้วรู้สึกคุ้นตาแต่นึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหน